เราก็เลยปรุงกาแฟออกมาตอนนี้นะคะพลิกโฉมเลยออกมาทั้งหมด 5 รสก็มีอาสตีฟนะคะ กาแฟบำรุงสมองคลายกล้ามเนื้อนะคะใส่ใจทุกอารมณ์แล้วก็มีกาแฟเกี่ยวกับกิลลี่ควบคุมน้ำหนักลดความหิวนี่นะควบคุมน้ำหนัก ลดความหิวอิ่มนานกระชับกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็หุ่นเราก็จะดีขึ้นไหมคะ อวดหุ่นสวยมั่นใจกว่าใครเลยทีนี้ก็มีกาแฟตัวต่อไปก็จะเป็นกาแฟนี่แหละเมื่อกี้ประธานแนะนำแล้วนะคะก็จะเป็นช้อยนะคะบำรุงข้อเข่าบำรุงกระดูกต้านอนุมูลอิสระป้องกันความเสื่อมของ เยื่อหุ้มเซลล์ตรงข้อเข่านะคะนั้นก็สามารถป้องกันกระดูกพรุนกระดูกเสื่อมได้นะคะแล้วยังมีอีกตัวหนึ่งอ้าวไปไหนอีกตัวหนึ่งนี่ตัวนี้นะคะตัวมาโลน่าของเรานั่นเองนี่นะคะ มาโลน่านี่กาแฟบำรุงผิวให้สวยใส กล้าท้าทายแสงแดดดวงร่าให้ความสดชื่นต้านอนุมูลอิสระอันนี้เป็นมาโลน่ากาแฟผิวขาวผิวสวยค่ะนะคะผิวสวยไม่กลัวแดดค่ะเพราะเรามีสารสกัดนะคะที่สามารถป้องกันแสงแดดอยู่ในนี้ด้วยนะคะนี่แล้วก็มาโอเคมาเอาใจนะคะสำหรับผู้สูงอายุของเราหน่อยสิคะ นี่ค่ะแม็กซิมของเรานะคะแม็กซิมหายไปไหนนี่แม็กซิมอยู่นี่ค่ะนี่นะคะ แม็กซิมคอฟฟี่ค่ะ ช่วยปลุกความเป็นชายในตัวคุณให้รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ตัวแม็กซิมของเรานี้นะคะฉะนั้นเรามาดูสิคะว่าไอ้วิตามินนะคะ ที่กันแดดกินแล้วช่วยกันแดดจริงหรือเปล่านะคะมาดูซิไอ้ตัวมาโรน่าเนี่ยก็บอกว่าเป็นวิตามินนะคะที่กันแดดกินแล้วช่วยกันแดดได้จริงไหมเรามาดูสิคะว่า มาโรน่านะคะวิตามินกันแดดทานแล้วนอกจากช่วยผิวขาวใสแล้วนะคะ ยังช่วยกันแสงแดดได้จริงหรือเปล่านะคะทุกวันนี้นะคะวิตามินกันแดดหรือผลิตภัณฑ์กันแดดชนิดกินกลายเป็น item ฮอตฮิตของสาวๆไปแล้วนะคะเพราะผู้ผลิตต่างก็เคลมว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้สามารถป้องกันแสงแดดได้ดีตลอดวันโดยไม่ต้องทาครีมกันแดดไม่เหนียวเหนอะหนะหรือคอยทาซ้ำทุกๆ 2-3 ชั่วโมงนอกเหนือจากคุณสมบัติในการป้องกันแสงแดดแล้ววิตามินแบบกินยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้ขาวใส เรียบเนียนด้วยแต่หลายคนก็สงสัยใช่ไหมคะว่าวิตามินกันแดดสามารถป้องกันแสงแดดได้จริงไหม และทำงานอย่างไร ถ้าอยากรู้นะคะมาฟังกันเลยค่ะนะคะว่าวิตามินกันแดดช่วยกันแดดได้อย่างไร ไอ้เจ้ามารูน่านี้นะคะ เป็นวิตามินกันแดดช่วยกันแดดได้อย่างไรนะคะอย่างที่เรารู้กันว่าแสงแดดประกอบไปด้วยรังสีนะคะ รังสี UVA และก็ UVB ซึ่งเป็นตัวการเลยนะคะตัวการร้ายทำลายผิวทำให้เซลล์ผิวอักเสบนะคะแล้วก็ระคายเคืองหมองคล้ำขึ้นในวิตามินหรือผลิตภัณฑ์กันแดดแบบกินนะแบบกินเนี่ยแบบกาแฟเรานี่ค่ะนะคะเจ้ามารีน่ากาแฟเนี่ยมักจะมีส่วนผสมของวิตามินสังเคราะห์และสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะลดการก็ได้ลดการเกิดสารต่างๆที่เป็นตัวทำลายของผิวนะคะเช่นในตัวที่ทำลายผิวจะเป็นพวก ไฮโดรเจน เพอร์ออกไซด์ตัวนี้นะคะแล้วก็เป็นตัวไนตริกออกไซด์ซึ่งมักเกิดขึ้นเมื่อผิวถูกกระตุ้นด้วยแสงแดดดังนั้นเมื่อเรารับ วิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระเข้าสู่ร่างกายสารเหล่านี้จะช่วยลด การระคายเคืองของผิวและป้องกันการสร้างเม็ดสีผิวหลังจากสัมผัสกับแสงแดดรวมถึงช่วยปกป้องการสร้างผิวแห้งกร้านและริ้วรอยก่อนวัยนอกจากนี้นะคะวิตามินซียังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ใต้ชั้นผิวหนัง และช่วยให้ผิวดูอิ่มฟูเรียบเนียนและกระชับเต่งตึงอีกด้วยนะคะชั้นของเรานะคะจะมี กลุ่มของวิตามินอ e นะคะแล้วก็จะเป็นพวกกลุ่มของแอลกลูตาไทโอนนะคะช่วยป้องกันการสร้างเม็ดสีผิวหลังจากสัมผัสแสงแดดนะคะรวมถึง ช่วยต้านการริ้วรอยลดริ้วรอยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนชั้นใต้ผิวหนังได้อีกด้วยนะคะทำให้ผิวดูอิ่มฟูเรียบเนียนนะคะกระชับเต่งตึงค่ะแล้วนะคะสารประกอบสำคัญในวิตามินของก็เรียกวิตามินกันแดดละกันนะคะที่อยู่ในมารีน่าคอฟฟี่ตัวนี้นะคะ เป็นนะคะวิตามินกันแดดนะคะที่ประกอบไปด้วยวิตามินที่มีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระ สารสกัดจากธรรมชาติที่ดูดซึมได้ง่ายนะคะอย่างเช่นพวกกลุ่มสารแอสตาแซนทีนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะที่สกัดได้จาก สารสีชมพูสีแดงนะคะ เช่นพวกอะไรนะคะกลุ่มนี้นะคะจะ ทำให้นะคะผิวไหม้จากแสงแดดและริ้วรอยลึกบนผิวเนี่ย ช่วยให้มันเจือจางลงนะคะลดริ้วรอยได้นะคะกระตุ้นภูมิคุ้มกันร่างกายได้ด้วยนะคะเขายังมีสารสกัดจากมะเขือเทศค่ะนะคะมะเขือเทศนี้เป็นสารสำคัญนะคะที่อยู่ในมะเขือเทศคือตัวไลโคปีนซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันผิวจากความเสื่อมโทรมนะคะเป็นผลจากแสงแดดและมลภาวะนะคะนอกจากนี้นะคะยังเป็นผลจากการสร้างแสงแดดและมลภาวะนะคะก็จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดทำให้ผิวขาวอมชมพูมีสุขภาพดีค่ะนะคะ แล้วที่สำคัญสารสกัดที่ขาดไม่ได้เลยสารสกัดจากพืชกลุ่มซิตรัสนะคะ หรือผลไม้รสเปรี้ยวเช่นส้มอุดมไปด้วยวิตามินซีวิตามินอ ีนะคะมีฤทธิ์อนุมูลก็เรียกต้านอนุมูลอิสระนะคะป้องกันผลกระทบจากแสงแดดจากแสง UV อย่างเช่นผิวหมองคล้ำการทำลายของคอลลาเจนจะช่วยให้ผิวเรานะคะดูเปล่งปลั่งนะคะและยังมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นค่ะนะคะเมล็ดองุ่นนั่นเองนะคะ โอเคจะช่วยป้องกันผิวจากแสงแดดนะคะ แล้วก็มลภาวะไม่ให้ผิวเรานี้นะคะ แห้งเหี่ยวนะคะแล้วก็ที่สำคัญมีวิตามินซีด้วยค่ะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญมากซึ่งช่วยลดการกระทบ ที่เกิดจากแสงแดดป้องกันผิวโทรมผิวหยาบหมองคล้ำนะคะแล้วก็ความการระคายเคืองมีส่วนกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวดูอ่อนเยาว์นะคะนั่นแหละนะคะฉะนั้นสารสกัดมากมายที่อยู่ในเจ้า มาโดน่านี้ก็อยากทุกคนลองทานกันดูนะคะเพื่อผิวสวยที่มากขึ้นที่มันเพิ่มขึ้นนะคะ โอเคอาทีนี้เรามาดูถ้าเกิดเราจะกินวิตามิน กันแดดอย่างเดียวโดยไม่ต้องทากันแดดเนี่ยจะได้ไหม มีคำถามมากมายนะถามมากันว่าถ้าเกิดเราจะทานวิตามินอย่างเดียวโดยไม่ต้องกันแดดเนี่ยมันจะได้ไหมทานวิตามินอย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องกันแดดเลยได้ไหม วิตามินกันแดดมีส่วนช่วยนะคะวิตามินกันแดดที่เราทานเข้าไปเนี่ยมีส่วนช่วยในการป้องกันผลกระทบที่เกิดจากแสงแดดเช่นผิวโทรมผิวหยาบกร้าน ริ้วรอยเป็นหลัก แต่ไม่ได้เป็น เหมือนโล่กันรังสี UVA UVB นะคะฉะนั้นนะคะเราก็ควรจะทาครีมกันแดดด้วยรวมถึงนะคะ ทากันแดดป้องกันด้วยก่อนที่จะ ออกแสงแดดนะคะฉะนั้นรวมถึงการดูดซึมการออกฤทธิ์ในแต่ละคนก็แตกต่างกันด้วยดังนั้นเราจึงไม่ควรทานวิตามินอย่างเดียวนะคะแล้วเดินออกกลางแดดจ้าโดยไม่ทากันแดดเพราะไม่มีอะไรรับประกันว่าผิวเราจะเดี๋ยวจะถูกแดดเผาจนไหม้พังนะคะจนเป็นกระฝ้าฉะนั้นก็ ทานได้นะคะก็ทานเพื่อป้องกันแสงแดดได้แต่เราก็ควรจะทากันแดดควบคู่กันไปด้วยจะดีที่สุดนะคะรวมทั้งทานวิตามินไปด้วยนะคะก็อาจจะใช้ร่มร่วมด้วยนะคะหรือใช้หมวกใส่เสื้อแขนยาวปกป้องแสงแดดไปด้วยค่ะฉะนั้นเราควรวิตามินกันแดดอย่างไรกันดีคะ วิตามินกันแดดมีทั้งรูปแบบน้ำนะคะในหลักที่เราทำขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นรูปแบบน้ำที่เราทานกันไปอยู่ในกาแฟเนี่ยนะคะ ซึ่งการรับประทานนะคะให้อิงตามฉลากของผลิตภัณฑ์นะคะต้องทานมากหรือน้อยแค่ไหนต่อวันและควรทานก่อนและหลังหรือพร้อมอาหารก็ควรระวังไม่ควรทานนะคะ มากกว่าที่ฉลากกำหนดนะคะฉะนั้นกาแฟของเรานี้นะคะสามารถทานได้วันละ 1-2 ซองนะคะเพราะจะมี ตัว L-กลูตาไทโอนนี้นะคะ 500 มิลลิกรัมนะคะ500 มิลลิกรัม ฉะนั้นตามกฎของอาหารและยานี้นะคะ ก็สามารถรับ L-กลูตาไทโอนเนี่ยได้ 1,000 มิลลิกรัมนะคะ ต่อวัน ฉะนั้นก็ควรจะทานวันละ2ซองได้ค่ะนะคะ เพราะสารสกัดบางชนิดนะคะ อาจจะส่งผลนะคะทำให้เราเนี่ยนะถ้าเกิดทานมากเกินไปแล้วอาจจะทำให้เรารู้สึกได้ว่าเอ๊ะเราอยากจะ ถ่ายอย่างเงี้ยนะคะ หรืออยาก จะฉี่อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเป็นการก็เรียกว่าถ้าเกิดทานมากเกินไปนะ มันก็จะทำให้ร่างกายเรารู้สึกอยากจะถ่ายออกเนี่ยค่ะเพราะวิตามินเนี่ยมันก็ทานได้นะคะ แต่เพียงแต่ให้เพียงพอต่อร่างกายนะคะอาจจะนั้นเรามาดูดีค่ะว่าคอลลาเจนช่วยผิวสวยอย่างไรนะคอลลาเจนตัวช่วยผิวสวยเนี่ยนะคะเพราะในยุคสมัยเนี่ยนะคะคอลลาเจนเป็นโปรตีนกลุ่มชนิดโปรตีนเส้นใยที่พบมากที่สุดในสัตว์ โดยมีประมาณ1 ส่วนใน 3 ส่วนของโปรตีนทั้งหมด พบได้ทุกส่วนของอวัยวะนะคะ อย่างเช่นผิว เส้นผม กระดูก ข้อต่อกระดูกอ่อน เล็บ ผนังหลอดเลือด อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งคอลลาเจนเนี้ยมันมีความสำคัญต่อร่างกายนะคะ คอลลาเจนอีลาสติน โดยคอลลาเจนจะทำหน้าที่สงวนโครงสร้างของผิวทำให้ผิวเต่งตึง ในขณะที่อีลาสตินจะมีหน้าที่สร้างความยืดหยุ่นให้กับผิวทำให้ผิวนะคะไม่เกิดริ้วรอยฉะนั้นเราก็เห็นนะคะว่าโครงสร้างของคอลลาเจนจัดเป็นหนึ่งในโปรตีนคุณภาพสูงที่ให้กรดอะมิโนที่สำคัญหลายชนิด มีโครงสร้างเป็นเกลียวนะคะเป็น3สายออกมาเลยเป็นไทรเพปไทด์ของโพลีเพปไทด์นะคะเชื่อมกันเป็นพันธะไฮโดรเจน ซึ่งแต่ละตัวนะคะแต่ละสายจะมีกรดอะมิโนมากกว่า 1,000 ตัวต่อกัน ลักษณะการเรียงตัวของอะมิโนนะคะจะมีลักษณะเป็น ลักษณะซ้ำๆกันนะคะของไกลเอ็กโปรนะคะซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นไกลโปรไฮโปรซึ่งโดยใช้โดยสัญลักษณ์ของเขาคือไกลซีน คือโปรลีนนะคะ ไอโดโพลีนนะคะ กรดอะมิโนมีรูปแบบการจัดเรียงซ้ำๆทำให้เกิดเป็นโพลีเพปไทด์นั่นเองนะคะแล้วมันก็จะอยู่บริเวณเส้นผม นะคะผิวหนังหลอดเลือดฉะนั้นค่ะเราจะต้องทำอย่างไรนะคะ ทานคอลลาเจนแล้วเนี่ยเส้นผมเราก็จะแข็งแรงขึ้นผิวพรรณเราก็ดูเปล่งปลั่งขึ้นหลอดเลือดนะคะก็จะดูแข็งแรงและมีความยืดหยุ่นมากขึ้นแม้กระทั่งน้ำหนักเรานะคะก็จะช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีเล็บของเราก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะฉะนั้นนะคะหรือในห้องกระดูกนะคะ หรือ จะทำให้การช่วยยืดเส้นข้อต่อต่างๆให้ดีขึ้นมากอีกด้วยนะคะและทำให้กล้ามเนื้อกระชับไม่หย่อนคล้อยผิวหนังไม่เหี่ยวย่นเนี่ยนะคะฉะนั้นหลายๆคนนะคะรู้ว่าการทานกาแฟเนี่ยในอดีตแล้วนะคะมันเป็นการทานกาแฟหลายๆคนก็รู้ว่านะคะว่าทานกาแฟมีกาเฟอีนจะมีผลที่มันเป็นผล ทางลบต่อร่างกายสุขภาพจะไม่ดีใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ค่ะเป็นการพัฒนานวัตกรรมของกาแฟขึ้นมาใหม่เป็นกาแฟบำรุงสุขภาพเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะด้วยการรับประทานกาแฟค่ะปัจจุบันมีเทคโนโลยีความงามเทคโนโลยีการผลิตอาหารและผลิตภัณฑ์ที่ก้าวหน้า ทำให้เรามีช่องทางการเพิ่มคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายได้มากมายหลายช่องทางค่ะเรื่องการทานการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือการทาครีมบำรุงที่มีส่วนผสมคอลลาเจนซึ่งแต่ละวิธีก็มีข้อดีนะคะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่ละทิ้งนะคะที่จะไม่ดูแลตัวเองเราก็ควรที่ต้อง นะคะแบ่งเวลาดูแลตัวเองแบ่งเวลาทานคิดค้นหรือว่าคิดว่าเราควรจะทานอาหารประเภทใดที่จะดูแลสุขภาพพร้อมกับให้ความอร่อยไปด้วยนะคะแหล่งอาหารนะคะที่มีคอลลาเจนนะคะมีอยู่ทั้งในทั้งพืช นะคะผลไม้ในสัตว์อย่างเช่นสาหร่ายทะเล ถั่วเหลืองเห็ดทุกชนิดเลยค่ะหัวบุกส้มโอแอปเปิ้ลแก้วมังกรอย่างเงี้ยค่ะแตงกวา ขึ้นช่ายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ซึ่งถ้าเกิดในสัตว์แล้วก็จะอยู่ในพวกปลาทะเลน้ำลึกปลาทูปลากระเบนอย่างเงี้ยค่ะนะคะจะพบมากใน กระดูกของปลานะคะมีลักษณะเป็นเหมือนวุ้นใสๆนะคะที่หรือในกระดูกอ่อนของไก่ก็ได้ค่ะนะคะฉะนั้นนะคะเราจะรู้ว่าเราสังเกตได้ว่าเมื่อเรานำเราทานอาหารกลุ่มนี้เข้าไปเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความ กระปรี้กระเปร่าผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะ รู้สึกถึงความสดใส นะคะ อย่างเห็นได้ชัดสัมผัสได้ด้วยตัวเองเพราะการดูดซึมของคอลลาเจนนะคะให้เข้าสู่ร่างกายให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเราควรจะทานนะกลุ่มอาหารเสริมที่มีกลุ่มวิตามินซี ช่วยให้ร่างกายสามารถสร้างคอลลาเจนได้ตัวเขาเองได้อีกด้วยนะคะ